มาเบิงเรื่องนี้กันแน่ค่ะ บรรยากาศหนาวแบบนี้หลากหลายคนนี่ เตรียมปักหมุดแล้วว่าจะไปท่องเที่ยวในพื้นที่ต่างๆ แต่ทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกระทรวงมหาดไทยค่ะ เพิ่นก็เผยว่าช่วงฤดูหนาวเป็นช่วงที่หลายๆ คนนี่ไปท่องเที่ยวบ่ว่าสิเป็นยอดภูเรือยอดดอยต่างๆ เพื่อสัมผัสกับอากาศที่หนาวเย็นและก็วิวที่สวยงาม จึงออกมาแนะนำค่ะห้าเคล็ดลับดีๆ ที่จะซอยทุกๆ คนนะคะ เตรียมตัวในการเดินทางท่องเที่ยวในช่วงฤดูหนาวแบบนี้แบบไร้กังวลค่ะ เริ่มจากการนะคะที่เราจะไปเที่ยวได้เราต้องมีการศึกษาเส้นทางซะก่อนค่ะ เบิ่งเรื่องของสภาพภูมิอากาศนะคะก่อนออกเดินทาง เพื่อลดความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุในขณะเดินทาง มีการจัดเตรียมเครื่องกันหนาวให้เหมาะสมกับสภาพอากาศคันหนาวแห้งก็เอาไปโตหนาๆแน่นะคะ ด้านการขับขี่เช่นเดียวกัน ให้ขับขี่รถยนต์ด้วยความระมัดระวัง ใส่ความเร็วให้เหมาะสมกับเส้นทาง ระมัดระวังในการขับขี่เป็นพิเศษ โดยเฉพาะในเขตชุมชน เขตโรงเรียนนะคะ เมื่อต้องผ่านเส้นทางที่มีหมอกปกคลุมหนา ให้หลีกเลี่ยงพฤติกรรมอันตรายนะคะบ่ว่าสิเป็นการดื่มสุราแก้หนาว การก่อกองไฟใกล้ที่พักหรือว่า ในจุดเสี่ยงอันตรายต่างๆ ส่วนของการกางเต็นท์พักแรมนะคะ ควรกางในหม่องที่ปลอดภัย เลี่ยงการตั้งนะคะใกล้ธารน้ำหรือว่าลำธารหรือว่าทางเดินของสัตว์ต่างๆ เพื่อความปลอดภัย นอกจากนั้นเองคันออกไปแบบนี้แน่นอนเรื่องของอุปกรณ์ฉุกเฉิน แนวที่จะต้องติดโตไปสิ่งที่จำเป็นบ่ว่าสิเป็นไฟฉายหรือว่าแบตสำรอง หรือว่า อุปกรณ์ต่างๆ ที่จำเป็นในการที่เฮาจะออกไปในพื้นที่ต่างๆ ตรงนี้คันเฮาเตรียมไว้แล้วเฮาก็สามารถที่จะรับมือกับเหตุฉุกเฉินที่จะเกิดขึ้นได้ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่บางทีเฮาบ่ได้คาดคิดว่ามันสิเกิดขึ้น ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการเตรียมความพร้อม ทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกระทรวงมหาดไทย เพิ่นก็ออกมาแนะนำค่ะ
อ่ะขับรถช่วง เช้าๆมีหมอกลงจัด
หมอกอืม
อย่าลืมเปิดไฟรถรุ่นใหม่เนี่ยเพิ่นมีไฟตัดหมอก
ค่ะ แม่นค่ะ
นะครับก็เปิดไฟให้สัญญาณกัน ก็คือบางบางจุดเอง การมองเห็นอาจจะ สั่นลง
แม่น
สั่นลงคือระยะระยะการที่จะมองเห็นระยะพื้นที่เนี่ยก็เปิดไฟให้สัญญาณแน่
ยากแน่ ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ดังนั้นแล้วเนี่ยรถทั้งรถใหญ่รถน้อยหรือรถมอเตอร์ไซค์เองเนี่ยเช็คไฟกันแน่ว่า
มอเตอร์ไซค์ก็คือกัน
ไฟหน้ารถเฮามีบ่มันขาดบ่
อืม มันหุ่งดีบ่หรือจั่งใด
ไฟท้ายมีบ่จังซี่นะครับคันบ่มีวิธีการก็คือเอาฉุกเฉินก่อนแก้ปัญหาก่อนเปิดไฟเลี้ยว
ค่ะ อืม อืม
เปิดไฟเลี้ยวคือเปิดไฟเลี้ยวซ้ายมันเป็นไฟเลี้ยวขวา
ค่ะ
เพราะว่าเปิดไฟเลี้ยวขวาเพิ่นสิว่าเฮาเลี้ยวแต่ไฟเลี้ยวซ้ายคือสัญญาณว่าโอเคเพิ่นบ่มีไฟเพิ่นก็ให้สัญญาณเฮาแต่ว่าคันเฮาฮู้แล้วอย่าลืมเอาไปซ่อม
อืม มันสิว่าเข้าไปข้างในอืม แม่นค่ะ แม่นค่ะ
เพราะว่าช่วงนี้คือเดี๋ยวหมอกลงจัดแน่กลางค่ำกลางคืน
ยาก
เพื่อความปลอดภัยนั่นเอง
แม่นค่ะ